กูไม่น่าตุ้มหัวมึงเล่นเลยไอ้เหี้ยตายเลย ตุ้มหัวเล่นจนตายเลยไอ้เหี้ย
ตกภูเขาเลือดเหลือนิดเดียว กูก็บอกไอ้เหี้ยกูเลยไอ้กูบาดตายวะ
ว่ามันต้องสร้างที่นอนก่อนนะน่าจะใช่
ไม่
โอเคไม้พร้อมละไป go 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 go
กินเป็นกวางหัวล่าง
เอาชีวิตรอด เหี้ยอะไรเนี่ย อ่าสร้างสร้างดอประตู ปิง อ้าวกูก็หาไม้ครบแล้วไม่ใช่เหรอมันต้องการไม้อะไร
อืมจะสร้างเขาไปแบบกูจะสร้างสัตว์
มันต้องการไม้อะไรอ่ะลองเสิร์ชนะ ไอชิต มึงก็มาได้แล้วไอ้ที่นี่เดี๋ยวข้ามอีก
กูหาหาอาหารเจออยู่
อ้าว ไอ้เนี่ยประตูมันต้องใช้อะไรปะ แป๊บนึงลองสร้างกัน ทำไมประตูกูไม่ผสมประกอบปะเออ สวยได้แล้วประตูได้แล้ว เอ้ยประตูได้แล้วดอประตู
ไอ้เหี้ยกวางเอามาตาก
ข้ามดี
กวางเอามา
ว้าวนี่คือบ้านเรา
ก วาง
This is a บ้าน
กวางเอามาตาก
<laughs> เก็บของเลย เดี๋ยวกูจะพยายามสร้างมาไปเรื่อยๆแล้วกันมึงเอาเนื้อมาด้วยเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวเร็วรีบมาก่อนมันจะมืด กูจะตัดต้นไม้รอสร้างบ้านรอ
ไม่นะเขาดู มึงอยู่ตรงไหนวะเออ ตัวเขาอยู่นั่นมึงอยู่ตรงนี้
ไม่กูกูอยู่อีกลูกนึง
นะ
มึงต้องข้ามเขามา
โอ้ย
ตัดไม้ตัดไม้เรื่อยๆตัดไม้ไอ้เหี้ยกูหิวแล้วอ่ะแดกข้าวแม่ง ดีข้าวแดกแดก แดกไปทีเดียวเอาเบิร์ดทิ้งเนื้อชิบหายเหี้ย ไอ้เนื้อจะกิ้งเนื้อจ๋าเออ ตัว โอ้ยก็ต้องตัดไม้ก็ต้องไปหามึงดีกว่า ไปเปิดประตู เฝ้าบ้านดีๆนะเจอรี่ จะโป้มา ไปช่วยไอ้เชี่ยนั่นก่อน มึงอยู่ภูเขาใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนหาทาง
กูกำลังไปกูกำลังไป
เอ๊ะจริง
จริงไอ้เหี้ยแม่งยากใช่ไหมเอ้ยกูเจอกวางกูเจอกวาง มึงเจอกูฆ่าแน่กวางเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ใครอ่ะ
ๆ
เอ้ยมึงมึงเดินขึ้นไปใหม่ดิมึงคิดกูเห็นใครวะ อ๋อต้นไม้เฉยๆต้นไม้ต้นไม้ไปไปที่เก่าเลย อะไรกวางน้อยกวางน้อยกวางน้อย กวางน้อยกวางน้อยกวางน้อย กวางน้อยตายซะไอ้เหี้ยตายดิ แบะ เอ้ยว่าทำไมกวางมันตายยากจังเลยวะพี่ กูทุบตั้งนานแล้วมันยังไม่ตายอีกเออตายละโอเพน
วางเงินกูติดรู ไม่ได้สมองแล้วแน่พอ อ่า
ดอก อ่ะกระดูกไปอีกแล้ว อ้าวกูไม่ได้พิงอ่ะ อ้าวเกมอ่ะ ไปไหน เก็บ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 
กูพี่กำลังตกภูเขาอยู่ อยู่ไหน
กดลงไป ถึงลากกู
อยู่ภูเขา
อ่ากำลังบินขึ้นไปครับเอ้ยเจอแล้ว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 ว้าวหวัดดีเราได้พบกันอีกแล้ว
เออเออ ทางนั้นใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
เออจางเลยกูมาเร็ว
กูขอเล่น
มาเร็ว
กูก็ตกภูเขา
ไม่ตกหรอกถ้ากูไม่ทำให้มึงตายว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟ้าครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับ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 ไอ้เหี้ยอย่าป่านะไอ้สัตว์อย่าป่านะ
เอา
มึงอยากตายเหรอไปไปกลับบ้านกัน go
แค่เด็กก็เหี้ย
อ้าวก็มันจะเกมยังสั่นจริงอ่ะอ้าวหิวข้าวไหมมึงอ่ะ
มึงมาไป
อย่าป่าหอกใส่กูก็พอ อยากตายเหรอยังไม่เกินใหม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเดินไม่กวนตีชิบหายเลยสัตว์ ถ้าเดินกวนตีด้วยเออเออ ยังไงบ้านกระต๊อบแสงรักของเราบ้าง เห็นไหม เห็นไหมกระต๊อบบ้านแสงรักของเรา เฮีย อ่ามันอยู่นี่มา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 นี่เดี๋ยวกู drop ข้าวให้มา อันนี้เนื้อเปล่าอย่าแดกนะไอสัตว์
นะ
drop เอาไป ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยมันไหลมันไหลกู
บ๊ายบายจ้ากูไปสร้างกระต๊อบน้อยของกูก่อน บ้านเราต้องยิ่งใหญ่เว้ย ยิ่งใหญ่ก็เหี้ยไรสัตว์ มึงตัดไม้ได้กี่อัน
สามสิบเจ็ด
ว้าวไอ้บ้านแม่งไม่เป็นผู้เป็นคนเลยวะ สวัสดีจ้าบ้านรักสวัสดีจ้า
ว้าวว้าว
ไอ้ไม่มีประตูด้วยโดรนไง
ว้าวประตู
สร้างกำแพงต่อแป๊บ แมวกับประตูกากเออ ตรงนี้
คือ
เอ้ยมึงอย่าเดินมาตรงนี้มันขึ้นไม่ได้
ไอ้อะอะเดี๋ยว
อ่ะขึ้นได้ไหม แม่กูไม่มีไม้มึงมีไม้ไหมเอาไม้ให้กูหน่อยไม้ไม้ไม้
นี่นะ เอาวางไว้ตรงไหนอ่ะ
thank you เอาไม้ให้กูก็พอแล้วกูจะสร้างบ้านสามสิบเอ็ดจันหน่อย
เอาวางไว้ตรง
มันร็อกไอสัตว์ไม่ใช่ไม้ไอ้เหี้ย
ฮะ
เอาไม้มาไม้มามามากูสร้างต่อแล้วกัน ลบไอ้เหี้ย
ฮะ
ลบกูจะสร้างบ้านต่อ
คือสร้างตัวเขาไว้ตรงนี้นะ
สร้างเลยสร้างสร้างตรงนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เออเหลี่ยมสร้างนั้นเลย
อ่าเหลี่ยมนี่เหรอ
เออเหลี่ยมนั้นเลย
เหลี่ยมหน้าประตู
ไม่ มาเปล่า
เหลี่ยมตรงนี้ เหลี่ยมนี่เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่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 ย
อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อ
ไป วาง
มาไงวะ
กดกดกดตีกดตี
อ๋อ
โอ้เหี้ยกูค้าง
นี่อลิกสมุไป ไฟไปนิด
The Magic
ไม่จริง
มึงทำอะไรป่าใหม่ดิป่า ป่าใหม่ดิป่าใหม่ดิไปป่า เอ้ยอย่าป่าเลยกู ป่าดิโอ้เชิดกูตาย
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ย
ที่ก็ตาย
กูตายมายิด โอ้โอเคกูเกิดตรงไหนเนี่ย
คือเขาไง
อ้าวกูต้องเดินไปใหม่อีกแล้ว
วันที่เราตาย
ไอ้เหี้ยนี่ แล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ปักกลางอก หาภูเขาแค่นั้นแหละ
อ้าว เสียเวลากับการเดินสามล้านมากเลยล่ะเนี่ย อุตส่าห์เนื้อกูหมายิดแม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยบ้าง
อาสมมึงอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่มึงบ้าแม่มึงอะ
คือตั้งใจปา
โอ้ว่าทำไมอ่ะกูตาย
กูจะปาเสียงเสียงไม่ให้โดนมึงแต่มันเสียงโดน
มึงก็รู้อยู่ไอ้เหี้ยระบบเกมมันห่วย
โอเค ยู
โอ้อ้าวไอ้เหี้ยไก่จังวะ ดูไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์ เอออูเดินไป
เดินปักทะลุหัวใจไง
เดินกับลูกหัวใจแม่มึงอะ
คือไปดีกว่า สามร้อยองศา
มารับกูดิ
อยู่ไหน
อยู่ไกลกว่าบ้านแม่มึงเลยกันแล้ววะ เอ้ยกูกำลังไปบอกว่ามารับกู
เดี๋ยวกูขึ้นไปหา
กูกำลังอ้อมเขา
ดูแล้วมึงอยู่ไหน
กูกำลังไปทางตีเนินเล่ล่าง
อ่าข้ากูเดินขึ้นไปก็เจอมึงเลยก็ได้นะ
เออ แต่โอกาสสุด <laughs> มึงไม่ติดหรอ ปลาโง่ชิบหายก็ยังจะปลาแล้วมึงน่ะ
<laughs> เอ้ามึงอยู่บนภูเขาเหรอ
เออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วกดงานกดตีไหมเหรอ
นั่นก็อยู่แถวนู้น
กดกดไปสูง ดูสิอยู่ไหนกำลังขึ้นเขา
นี่นี่มึงขึ้นภูเขาสูงเลยเหรอ
ขึ้นเขานี่เลยแหละ ต้องเดินอ้อมเขาไปเนี่ย
ถูกทางเหรอวะ
เอ้ามาผิดทางเหรอเอ้า เอาเอาตรงมูลเฟกอีกข้างหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวนะ
กำลังเดินไป
มันตรงเขาหน้าตาอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้อู้อู้ไอ้เหี้ยเกือบอู้อู้เหลี่ยมเอ้ยอีกนิดเดียวเหลี่ยมกระโดดดิไอ้สวยกระโดดสวย เหงื่อแตกเลยเหี้ยมือมันแม่งไอ้เหี้ย
น่าจะแบบนี้
อยู่ไหนวะ
อ้าวมันเคยผ่านแบบนี้ไหมแต่เนี้ย
ฮะ
เขาโง่แต่เนี้ย
กำลังไปกูกำลังขึ้นไปสู่จุดสุดยอดกูกูจะยึดเขาเอเวอเรสต์น้อง
นี่เป็นสุดยอดอ่ะ
กูกำลังขึ้นไป โอ้เฉียดเฉียดเฉียดอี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 เหี้ยเกือบละ
กูต้องนั่งมองหามึงอยู่
กำลังเลย เออเอ้ย
อ๋อนี่ไง
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้กูกำลังใช้ความชำนาญสูงอยู่ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ความชำนาญสูงเอ้ยพักก่อนไอ้เหี้ย แม่มึงอะโคตรสูงเลยสัตว์
เอ้ยทางนั้นเออทางนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ากูจะขึ้นไปสู่จุดยอดสูงสุดแล้ว
เอ้ยเนาะ
กูจะยึดเขาเอเวอเรสต์เว้ยเอเวอเรสต์ในเกม
เอ้ยกูปีนไปหา
โอ้โคตรเหี้ยเลยแม่งทางโอ้โคตรชันเลยสัตว์
เอ้ยก็ต้องปีนไปหามึงใช่ไหมเนี่ยอ่ะ
ใช่
แต่กูได้ขี้ตกลงมา
<laughs> มึงกลัวให้มึงไปอยู่บ้าน แม่งชันหาแม่งอ่ะโอ้เชิด
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงหลงทางนะ
เอื้อเอื้อสเลมดังสเลมดังกดกดกระโดดกดกระโดดกดกระโดดเออเออการวิ่งของเอเวอเรสต์ไอ้
แน่เลยอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้ ไอ้บอกแล้วเกมมันดีเกมเหี้ยเกมโชว์หวยไอ้สัตว์ อะไรกันแล้วก็ไปละเออกูเสีย part นี่กับการเดินแม่งอย่างนานเลยเหี้ย เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมกูจะจุดสู่จุดจุดสูงสุดแล้วกูจะสู่จุดสูงสุดแล้ว
เอ้ยกูเดินข้ามมาก็ถึงแล้วเนี่ย
กูอยู่จุดสูงสุดแล้วเนี่ย
อ่าถึงแล้วเหรอ
เป็นขอพัก stamina แป๊บไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์
ไม่ถึงละ
โอ้ไอ้เหี้ยว่าถ้ากูตกลงไปนี่คือกูได้เดินไปแน่
เออเดี๋ยวโคตรไกลดิเขตอ่ะ
ยิงไอ้สัตว์ไก่จังว่า
นี่กูมาถึงจุดที่แล้ว
เหลี่ยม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  มือกูโคตรอ่อนเลย อ่าจุดสุดยอดแล้วกูสู่อ้าวมึงยังไม่สุดอีกเหรอ เหลี่ยมเห็น อ้าว
อะไร
หินผ่าวะจำไงดี
อย่าอย่าไปหา
เนี่ยหินผ่าเนี่ยมันผ่าเนี่ยมันมันไม่ให้กูลงเนี่ย ไอ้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 เล่นเหลี่ยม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 เล่นจุบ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 อาชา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 
<laughs> อ่ะกูมาถึงจุด ที่นี่ที่นี่มันจุดสูงสุดแล้วเลย
เอ้ยเดี๋ยวจุดสูงสุดแล้ว
บ้านเราอยู่ตรงนี้
แล้วจุดสูงสุดอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยเล่นอ่ะเล่นได้นี่หว่าเหลี่ยมเล่นได้มา
นี่หน้าต่างเนี้ย
อ๋อถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปให้กูหน่อย แค่ไปแค่ไป สวย กูกูใกล้กับจุดสูงจุดสุดยอดแต่กูไม่เห็นเหี้ย
อันนั้นไงกูเห็นมึงแล้ว
อยู่ไหน
ไอ้นี่กูเห็นมึงแล้วกูอยู่ตรงนั้นแต่ข้ามไม่ทัน
ตรงไหนวะโอ้เจอแล้วเจอแล้วเอามาแล้วมาดิ
ไอ้ไม่ อันไม้กูต้องการไม้ กูจะอดตาย
เอาเอาเอาทางนั้นทางเอาเอาทางนั้นกูก็อยู่ถูกทางแล้วแต่กูเดินมั่วเองเหรอ
ใช่
เอ้ยว่ากูมี challenge ให้เล่นวะ
เออ
ไปจุดสุดยอดกันเถอะปะ ปะ
วันนั้นเหรอ
เออไปมานั่นกันเถอะปะมาแล้ว
เออ
เล่นมึงต้องลงแบบค่อยๆนะไปเล่นไปไปจุดสุดยอดกันเถอะ <laughs> เราจะได้จบ part นี้สักทีไอ้สัตว์ ไปเดินหน้า
กูว่าถึงแล้ว
ไม่มึงถูกแล้วเหรอ
ไอ้แค่นี้ตรงนี้น่าสุดๆนะ
ไอ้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 
ไอ้นี่วิ่งนะ
ไอ้กูจะหัก จะสุดสุดสุดยอดนี่
เอาหาย
นี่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 
ไอ้นี่วิ่งทางนั้น
นี่จุดสุดยอดนะฟัง
คือต้องการไม้ ไอ้นี่อย่าตายนะให้กูทิ้งไม้หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาแค่ผ้าก่อนมามันมาแค่ผ้ากันเถอะมา
ไม่
โอเคมากูว่าเราจบ part ได้แล้วเหอะกูว่า จบ part เนาะ
อ่า
จบ part เนาะเออจบ
ใช่แล้วจะพา
part จบ part บ๊ายบาย